ดูที่แกะหน่อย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 
ว้าว
เลือกแกะหน่อยใครจะเป็นคนแกะใครเป็นคนแกะ
ใครจะเป็นคนแกะ ฮะ ฮะ
รถแกรถแก
ว้าว พ่อสั่งอะไรมาให้ว้าวเอา อะไรเนาะอะไรเนาะ
โย
อะไรเนาะ
เดี๋ยว
เอาคัตเตอร์ย่าเอาคัตเตอร์ให้ ว้าว
ถอยก่อนถอยก่อนตรงถอย
อาร์ตี้ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอลูก ฮะ
นะ เฮ้ย เฮ้ย
ว้าวว้าวดูสิอะไรอะลูก
อย่า นี่แล้วนี่อ่ะ นั่นเฮ้ย
ว้าวเยอะแยะเลย
เยอะ อันนี้เป็นลูกคิดลูกคิดลูกคิด
A B C
E F
นี่ไง
G
นี่ ไง
นี่ไงว้าวเยอะแยะเลยลูก
ว้าว
เรา
ไหน ไหนเรามาเรียนกันดีกว่าไหน ได้อะไรบ้าง พี่อาร์ตี้นั่งใหม่หน่อยครับลูก
นายแกะ แกะหน่อย
แกะหน่อย ไหนอาตงได้อะไรมั่งไหนอาร์ตี้ได้อะไรมั่งลูก ว้าว
แกะหน่อยแกะหน่อย
แกะหน่อยแกะหน่อยเดี๋ยวแม่แกะให้ อ่ะแล้วอาตงได้อะไรมั่ง ตงได้อะไรมั่ง ว้าวอาตงครับ
ได้เลย้
ตงเอ ย ดีใจกันใหญ่เลยนะครับเด็กๆวันนี้ได้ของเล่นใหม่อีกแล้ว เอา เดี๋ยวขอเวลาไปแกะของเล่นก่อนนะครับ หนูดูว่าเลขไหนมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นนะครับลูก
มีปิง
ไหน
เยอะเยอะ
ไหนอาตงเสียบสิ เสียบ เสียบ
วางมือใหญ่ๆน่ะก็บ่หยอกกันในยามตีอ่อนก็ได้ อ่ะยาก
เธอทำเป็นเหรออาตง
บ่เล่นแล้วที่เล่นอยู่เนี่ย
สงสัยอาตี้จะชอบลูกคิด คนจะเป็นหมอก็อย่างนี้แหละดูดิ ชอบลูกคิดใช่ไหม จะเป็นหมอใช่ไหม พี่อาร์ตี้ครับ พี่อาร์ตี้ พี่อาร์ตี้จะเป็นหมอเหรอ
มา
ฮะ เป็นหมอให้แม่ไหม
เป็นน้องแม่
ครับ หนู
ขึ้นบน
ครับ
ขึ้นบนได้
หนู
ขึ้นบนได้
หนูจะเป็นหมอให้แม่ไหมครับ
บอแม่
ครับ
ได้
เป็นหมอให้แม่ให้ได้เนาะ ชื่นใจจังเลยอ่ะ ชื่นใจจังเลย พี่อาร์ตี้เล่นอะไรอะครับ
สีแดง
อืม ไหนอะสีอะไรมั่ง สีอะไรมั่ง
เอา เขียว ลง เป็นลงมา
เอาลงมาเอาขึ้น
ลง เป็นลงมา
อาตงไหนเอามาใส่สิลูก ตรงเอ้ย ตรงครับ
ดี บน ขึ้นบนได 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 ขึ้นบนได
ดูอาตงอาตงหวานไปเดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวแม่ตีเลย ตรงเล่นอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ เข้าช่องไม่ถูกเลย เข้าช่องไม่ถูกเลย ไหนอ่ะ ดูพี่อาร์ตี้สิ เก่งมากเลย ดูพี่อาร์ตี้ พี่อาร์ตี้เก่งมากเลย
โอ้ยกวนทับพี่
อย่าผลักอย่าผลักแรงอย่าผลักแรง
ไม่ทำ ไม่ทำหรอก
ไม่ทำน้องแรง เนี่ย
มานี่มาลูก มานี่มา มาดูนี่ มาดูนี่ เร็ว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 มาดูนี่ A B C นี่เร็ว มาเล่นกับพี่อาร์ตี้เร็ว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  นี่ไงยังไม่แกะเลยเนี่ย แกะสิลูก แกะเลย นี่ไงยังไม่แกะเลย แกะเลยครับ อะไรอะอยู่ในนั้นอะ ไม่เคาะพี่นะ ไม่เคาะ เปิดซิอาร์ตี้เปิดซิอะไรอะ อ่ะ
ทับพี่
อย่าทำพี่อย่าทำพี่ พี่อาร์ตี้จะเป็นหมอให้แม่ไหมครับ
หมอ
เป็นหมอไหมลูก
แม่
เป็นหมอให้แม่โอเคพี่อาร์ตี้ชอบเล่นลูกคิดด้วยนะครับ ชอบใช้สมองนะครับชอบคิดเลขนะครับ ชอบคิดบวก <laughs> แล้วอาตงอ่ะ อาตงจะเรียนเป็นอะไรอะครับ เรียนเป็นอะไรให้แม่ฮะ โอ้ยดูพี่อาร์ตี้แบบเล่นจะเป็นชั่วโมงแล้วนะครับลูกคิดเนี่ย แบบชอบการ ใช้สติปัญญามากๆเลยนะครับแก้ปัญหานะ
โอ้ย
ไม่อย่าทำพี่อาตงเนี่ยดื้อเดี๋ยวแม่ตีอาตงเลยนะ ทำไมชอบแกล้งพี่อาร์ตี้ตลอดเลยอ่ะ อย่าทำแม่บอกอย่าทำพี่
โดด
เราเนี่ยเป็นคนยังไงฮะ เราเป็นคนยังไงทำไมเราถึงแกล้งพี่อย่าทำ อาตงแม่ตีอาตงจริงนะ พี่อาร์ตี้เขากำลังใช้ความคิดอยู่อย่ามากวน เนาะ พี่อาร์ตี้เรียนเป็นหมอให้แม่นะครับ เป็นหมอไหม
หมอ
เป็นหมอให้แม่เนาะ เป็นหมอให้แม่ไหมครับ
หมอ
ดูพี่อาร์ตี้ชอบมากเลยนะคะ
นี่ไง
ลูกคิดอันนี้เล่นจะเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ เหมือนเขากำลังคิดอะไรอยู่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะไม่จับของเล่นชิ้นอื่นเลยนะคะตั้งแต่เปิดมา ปกติจะงอแงมากอันนี้จะไม่สนใจคุณย่าเลยว่าคุณย่าอยู่ไหน นั่งเล่นอยู่คนเดียวแบบเงียบๆ เหมือนเขากำลังตั้งใจจะ ให้มัน เป็นไปในทางไหนสักทางหนึ่งหรือเขากำลังจะ หาทางออก หรือแก้ปัญหา ให้กับวังวนของลูกคิดเหล่านี้ โต3 ขวบแล้วนะครับ แล้วก็ตัวยาวมากๆเลยตอนนี้ แล้วก็จำเก่งมาก แต่น้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะ เพราะว่าจริงๆจะเข้าปีนี้แล้วติดโควิดยาวเลยก็ยังไม่เริ่มนะ ก็น่าจะได้เข้าพฤษภา65น่าจะเป็นโรงเรียนใกล้บ้านนี่แหละค่ะ อ้าว นอนเล่นเลยนะครับ ไม่ธรรมดา เพราะปกติอาร์ตี้ไม่ขนาดนี้ ไม่ธรรมดาและ แม่ว่า จริงจังมาก เดี๋ยวเราปล่อยให้พี่อาร์ตี้หาทางออกให้กับลูกคิดนี้ไปก่อนเนาะ สู้ๆนะครับลูก อันไหนใส่ช่องมันถูกโฟอยู่ไหนลูก
มาอันไหน
วันก็มานี่ก่อน วันมานี่ก่อน วันมานี่ก่อนลูก แล้วเอา two two อยู่ไหนลูก two นี่ไง เอาอันนี้ five two น้องก็กวนพี่ก็จะใช้สติ เอาเข้าไป เอา four ใส่ไหนลูก four
ฟูไหน
four นี่ไง four yeah ใส่ได้ไหมครับ กลับด้านสิลูก กลับอีกฝั่งหนึ่ง กลับอย่างนี้ เย่เนี่ย เย่
ใส่
five five ล่ะ นี่ไง five
ไฟไหน
five five five
ไฟไหนนี่นายไฟ
three three three
นี่
yeah five and two two อยู่ไหนลูก two
ทู
two อาตง อาตงอย่าทำพี่อาร์ตี้นะลูก
เอามาดีนายเออแล้ว
12 12
เที่ยว
12 yeah
ต่อไป
ต่อไปอะไรอ่ะ ต่อไปอะไรดี
เอาโอ้ยหยุดหยุดหยุดนะ
หยุดหยุดหยุด อ่ะโอเค
โอ้ย
อ่ะเอาคืนพี่อาร์ตี้ก่อน เอาคืนพี่อาร์ตี้พี่อาร์ตี้ก็เรียนหนังสือลูก
เลี้ยงสือ
เรียนหนังสือหนูอย่ากวน
ของมา
อย่ากวน อันนี้เอาไฟ ไฟ ไฟใส่นี้ True อยู่ไหนลูก
ลา
True หายไปไหน
ชูชู
No อันนั้น
เอ
20 แล้ว
เอ
Two ไปไหน
เอ เอ เอ
หนูดู two ใหม่ซิ
เอ
two อยู่ไหนลูก
โอ้ยนายให้รถแล้ว
พี่อาร์ตี้ลุกขึ้นสิ พี่อาร์ตี้ทับ two หรือเปล่าลูก นั่นไง true น่ะ สี pink นะลูก pink color น่ะ
เฮ้ย
true yeah
โอ้ยเออ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่อาร์ตี้เอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ โอเค โอเค